ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่นั่นเออเราก็ยางในซุมือละจะ
สวัสดีค่ะพี่น้องช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
อยู่จากเสียแล้วไม่ใหญ่นั่นเลยบ้า
เล็กหน่อยได้ปะเลย
บ้านี่หมุนไปหมุนมา
อย่าให้ได้ศูนย์
จักหมุนอิหยังดอก
เออ
ลบไปลบมาอยู่มันบักหน่อยๆมันด่ากูไหม
เออ
ไม่มีละ
เออ
เอา
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าได้จนว่ามันไปด่าเขาขึ้นเด็กหน่อยด่าไปบ่เป็น
พุทโธ น้ำก่อนเบียร์น้ำก่อนโอ้ เปลี่ยนปุ๊บแล้วนะ
เอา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 
เอานิวตี้
โอ้
ปาด
ไม่ยังเนี่ยปะนะ
ต้มไก่แซ่บเนาะ
เนาะ
แต่ว่าบ่ได้กินน้ำแหม่พอตา
แซ่บสุดเป็นหมกหน่อไม้
เอาพัดแกบเอ้ยค่าตัวกัดหลายว่าสัตว์พัดลมตัวนึงมึงก็ซื้อนะแกมซื้ออันใหญ่ๆคือผัวมึงแน่
ดี เออข่อยข่อยโตส่ำนี้ข่อยต้องใช้ส่ำนี้เจ้าสิให้ข่อยใช้อิหยังข่อยให้เจ้าก็ได้นั่น
เจ้าก็ไม่แง่ว่าล่มเขาหน่อยว่าเขาตัวหน่อย
โอ้ยลมพัดหีกับโบเย็น
โอ้
ผู้ใดมา
เขาบอกบ่ได้มาผัดโอ้ยเขาก็จะได้
พัดจัง
มันก็ต้องพัดแน่แล้ว
สิกิน
ผู้ใดมา
จักสี่แน่ล่ะ
พัดจากแขนบ่
เบิ่งเขาอีเบียนพัดกินออกว่าสั่น
โอ้ มันผัดแต่มัน
พอก็คือมกหมุนขนาดนั้น
สูนเนาะ
เจ้าก็ได้กิน
เอา
เอ้า
เขาคือ
มึงบ่ได้ตีแต่กินมาฮะ
บ่เจ้าก็หัวมันเลย
กูบ่ได้มกมน
เออ
กูบ่ได้ไปเปิดรีสอร์ท
บ่ได้หมกมุ่นแต่ว่าในหัวสมองกู
บ่ได้เปิดรีสอร์ท
มีแต่แนวเดียว
โอ้ยพ่อว่าบัด
เจ้าเนี่ยเมียนหนามันจะแน่เมียนอย่างอีเบียน่ะ
ความเน่า
เอามันยังแก้มเอิดอีนางซุมือเนาะบ่ได้สูตรข่อยบ่ซักว่าซั่นเนาะเจ้าใหม่ข่อยอยู่มันสม
อีหลี
เอ้าอยู่นี่ก็มี Wi-Fi เต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่สมสิไปไสยามมันเป่ามา มันหันมาแต่พี่แหม
Wi-Fi มันก็
เอ้า
เอา
อีสัตว์
คนไหนไฟไฟมาจะใส่
คนอยาก
ค่ะ
แล้วแล้วนี่แม่
บ่คิดฮอดมึงดอก
โอ้ยบางหลายเลยเบียร์เด็ก
มึงบ่คิดฮอดหมู่อ้ายเลย
อยู่
อายุกับเมียลุงแล้วจะได้ปลุกไปขึ้นสากไง
บ่
โอ้ หัวดีเนาะมึงเนาะ
เขากินบ่ได้พี่ก้อยก็กินบ่ได้เขาได้กินเขาวบ่ได้ได้ตอนดึกๆ
เอ้า เล่นี่นี่ก็มี Wi-Fi นี่
แน่เอามานำแหม
นี่เด้เต็มอยู่นี่
เอ้า
พวกเราไม่แต่บอ
บ่แม่นดอก
นี่เด้
ไวไฟอีหลี
ตัว
ใส่
อีตัวแม่มึงบอก
มันบ่คืน
เอ้า ว้ายถูกเบิด
ก็มันคืนของกูแหม
เจฮอดกู
มีไปอีกอยู่บ่แม่นบอก
เออ ได้แล้ว
เจ้าปล่อยฮอตสปอตใส่เครื่องอย่าของหรือเปล่า
พาสปอร์ตเจ้าของหรือเปล่า
อยู่พุ่นอยู่รถพุ่นแปดกิโลพุ่นรถน่ะ
เดี๋ยว Wi-Fi ข้อยหรือเปล่า
เออแม่นบ่
แม่น
ตัวใส่ไวไฟตัวข่อย
เออ
เพราะมันยัง
หรือเปล่า
นี่เดือดดวดจวดจวด
แก้มมันพ้นลูกข่อยขึ้นอยู่
พี่น้องเอาเกีย
อยู่นี่
Wi-Fi ข้อยเด้อนี่ว่า
ไวไฟไม่ใช่แก้มหรือเปล่า
จักแล้ว
มันจะมี
เอามัน
เร็ว
ข้อยปล่อย Wi-Fi
คือสิจับได้สั่น
ได้เจ้า
มันคือจับได้สั่น
ได้
เจ้าเคยเสี่ยมบ่แม่เกียมว่าใช้รหัสบ่
กูกูบ่เคยเสียมกูเคย
ใส่
เออเป็นพัน
แต่เสียมสอน
นะคือบ่ได้เทียบสอนคือเจ้าเนี่ยมา
ได้ไปทางไหน
ล่ำฉากแรกเนี่ย
บ่บ่จะเบิ่งกันจะเบิ่งแนวของมือ
เบิ่งในกลุ่ม
สิมาลำฉากแรกอิหยังเจ้าแต่งตัวไปตำ
มัน
ก็สิบอกให้ฟังไปอันของคาวาซากิแหม
ถวาย
เออ
เบียร์เบียร์อาบน้ำเบียร์เพิ่นว่าน้ำมันเหลืองอยู่ในมันก็ตกตะกอนเพิ่นแล้วมันก็
ใช้พ่อเขาเบิ่งซื้อแต่อัน
เดี๋ยวก่อน
ใสเพิ่นว่า
เดือนน้องมาเคยไปฝากอีก
ตกไปอาบน้ำเหลืองเหลืองอันแหม่ ข่อยก็อาบอีหลีข่อยเลย
เบีย
บ่ไปนำทาง
ร์
มึง
บัด
ปะเท่า
ก็บอกง่ายให้เนาะ
เดี๋ยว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 ใครอาบจ๊ะมีแต่มึงอาบคนเดียว
ข่อยนี่ละอาบ
อ่านหน้ามีแต่ยักษ์ใหญ่ยังเต็มบวชแปลก
อาบน้ำแม่เบียร์เห็นเหรออาบน้ำแม่เบียร์อาบแม่ข่อยอาบ
มึงก็ไปเชียร์เล่าเนาะเบียร์
ข่อยก็เสื้อแล้วเขาไม่ของน้ำอยู่แค่นั้นเนาะเบิดสนามมันไม่แค่ของน้ำอยู่เท่านั้นเนาะ
ครับ
สังกะสีน่ะบ่
ตี
อุ๊ย
วันนี้มางานอันอันยังตลาดนวมิตรแม่พออาบน้ำใส่จะเห็นของน้ำ
เออ
เออเออเออ
กี่ทีบ่ อาบน้ำเท่านั้นที่แม่ข่อยหูทันโลกกัน
คันเล่าตัวเล่าตัวได้แต่กูน่ะเบียร์กับมึงผู้อื่นเลาก็ตัวบ่ได้
มึงก็ตั๋วง่ายคัก
แม่นมันโคตรโง่แล้วมันตัวง่ายไหม เขาเบิ่งจั่งใดบาดนี่ นี่บ่
นาย
มันจะเห็นหน้าจริงจังเจ้าเขามองไวไฟเบิ่ง
เลาก็ตัวเลาก็ตัวได้แต่เรากับอุ๋งอิ๋ง
vivo
vivo V
นั่นล่ะของข้อย
อันนี้ก็เต็มนี่อันนี้
เอาเจ้าคือได้รหัสเพิ่นพ่อ
ไผของไผนี่
บ่แม่แก้ม
เจ้าคือได้รหัสแม่แก้ม
เคยต่อบ่นี่บุ้ยบ่แม่นเออแก้มอีหลีว่ะ
เคยโพด
132600กูเอาออกดีกว่าบ่แห้งดอก
อุ๋งอิ๋งมาฮอดประมาณห้าทุ่มพู้นล่ะ
โอ้ถึงขนาดนี้ใจมาสั่ง
สาม
เย้ ขอบคุณค่ะ
ไปก่อนหาถ่ายคลิปก่อน
บ่ต้องเอาดอก
ใส่ไป
ไปไสบัดนี้
หาถ่ายคลิปตั่วเนาะ
เอาติบ่ทันได้แล้วอยู่
มานั่งกองหยังอยู่นี่มีแต่บาดพระโฆษณาเหรออยู่นี่
มาแต่เหิงอ่ะ
ฮะ
ว่าให้เจ้าของ
เอาฝากของได้เด้อไปก่อน
อ้าวเจะคว้าของกันเดียว
ไปแล้ว
เจ้าของกันดังค่ะแม่
ว่าแม่นบ้านพัก
แต่ง
กันยัง
คนชราไปล่ะ
หน้าไปอีภาคนี่
กระแตงได้แหละ
เสียเส้นนะมึง
อ
เอาแม่
เนาะ
ีสิบข่อยหูด
เสียเงิน350แล้วเสียเส้นเนาะ
มันเสียบได้บ่เอาเอาอันอันนี้ออกก็ได้
จานบาทไปใช้กูสอบถามแล้วนี่
ไปล้างรถผู้เองยังถามอยู่เอ้าบัตรแล้วบัตรไปไหน
เดี๋ยวให้เบียร์กันเลย
เออๆ
ไปลากรถหยังยาม
นำกันนั่นล่ะก็ยังว่าอั่น
ปอมแปม
ฝนตกแหม
สองคนใช้สามปลั๊กก็ยังบ่ <laughs> กูซั้น
กระเบิ่ง
คู่กันใช้
หน้าอีเบียบ่แม่นอั่นทานสอบละ200ไปหอมอิหยัง
โอ้
เจ้า
โอ
อีเปอร์แบบ
ว่าเจ้ากำลังมา
ป้าปาก
้ย
ไปหา
ให้
บล็อกเป็นเบอร์ได้
กิ๊กแม่นบ่
ฮะ
น่ะขาว
เจ้ากำลังมาผัวเขาไปหากิ๊กแม่นบ่
สิเว้าให้ฟังเด้อ
เออ
เออ
อีน้ำหวานยังเป็นเต้าหอมกว่าหน้าอีเบียร์
ใส่ว้าย
นั่นดิ คุณน่ะ อาจารย์บาสเลามักจั่งซี้เด้
ไสนี่บ่อะยิ้มเบิ่ง
นี่มางาม
ว้าย
เคสโทรศัพท์มางามเนี่ย
จูบก็แลกแขวปลอมพอดี
อย่าอย่า โอ๊ย
เหนียวหัวแม่
อุ๊ยอะ
ก็คล้ายๆกัน
อย่า อย่าให้นางยิ้มเด้อ
นั่นทีนี้มาขายๆกับไอ้เบียร์ละรีวิวอะ
ใครว่านี่เบียร์ใครมาก่อน
ขาย ขายสินค้าเรา
ค่ะสำหรับนี้นะคะ
นับ
ขายสินค้าเราพะนะ
ผัวบ่เซิงเอาขายสินค้าเขาเลย
โอ้
บ่บ่เสือกันมัน
มัน
เออมัน
เย็นนี่น้ำมัน
น้ำมันพราย
เกี่ยวหยังกัน
เอ
พายอ่ะ
น่ะ
อน้ำมันพราย
เออ น้ำมันพายเย็น
เออ
รุ่นนี้ท้องเทียต้องแสบ
อู้ เป็นตาสือนะผัวคือสิเสื่องเสาเสื่องแรกเนาะข่อยเอาข่อย
ถามถามมันติล่ะ
เฮ้ย สามพ่อลูกคู่นี้แหมข้อยมาเงิดแท้
ไม่จะได้พอน้ำมันไฟไหม
นี่ถามถามเขา
น้ำมันพาย
เจ้าใส่ย่างเจ้าใส่ย่างข่อยไปก่อนเดี๋ยวต้องใส่ก่อน
เฮ้ย กูใส่ก่อนหมู่ของกูน่ะผลิตให้มัน
เฮ้ยรีวิวเน่
เงอะ
เหนียวเหล้าน่ะนะเบียร์
เหี่ยวกูนั่นแหละกูเหี่ยวเต็มกระโบกกูมือ
มัน
อ่ะ
แต่สูนเนาะ
เพราะว่าเรื่องเนี้ยเราก็อยากหัวแม่
เออ
พี่เบียร์มาพี่มาพี่มันมาเอาเงี้ยวคุณมามารับคุณถามข่อยแม่ข่อยไปเอาเงี้ยวแล้วแม่
เอาเอาไปยัง
คุณรับไปยังก่อนนะตอนนั้น
ไปโพสต์ปาก
ผมพ่อปุ๋ยห้อยดีค่ะก็ปุ๋ยเกียบ
เอิ้นข่อยไปเอาเงี้ยวแล้วแม่แม่อักกะโบกันกระโดกระโดออกมาแล้วแม่
โอ้ยกระโปรงกระโดดกระโดด
อุ๊ย ก็บ่
พี่นี่สมองมีแต่แนวเดียว
เขาบอกมัน
คือเจ้านั่นล่ะเจ้าว่ามันเป็น
เขาเอินชอบบอด
คือจังเล่าเหี่ยวใส่ถุงกังน้ำล่ะกูละว่าอุ้ยเกาน้ำผู้ใดเห็น
ความปลอดจังไหนมัน
เสื้อบอแถวนี่เจ้าที่แรงเด้อเฮ็ดหยังกันระวังเพิ่นบอกมาเลย
เป็น เป็นหยัง
เฮ็ดหยังเจ้าที่แรงวิญญาณแบบว่าให้เห็นเป็นโตเลยเด้คุณป้าดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่เป็นผีธรรมดาเลย
มันก็สีเลี่ยงดีเนาะ
บ่เป็นผีธรรมดาเลย
ผีหัวหลอน
ผีบ่มีแขว
ว่ามันก็สีเลี่ยงดีวะ
เดี๋ยว ๆเบียร์
เรื่อง
เบียร์ อี อี อีเวอร์มันอั่น ท้วงอั่นพ่อใหญ่อยู่กันหน้าเวทีว่าอิหยังเกาะ
หัวพ่อใหญ่หัวเจ้าคือเสียง
เรียกก่อน
โอ้ยพ่อใหญ่หัวเจ้าคือเสียงแผลพุ่นนะก็หัวลานแม่หัวเสียงแม่ว่าแม่ปีถึงใจค่ะแม่ปีแม่หัวมาทันนะ
หัว
นี่นี่
กันซักล้มซักตายอยู่
ตอนนี้อยู่
วิญญาณไม่เหรอวิญญาณไม่เหรอ
แถวนี้มีแต่วิญญาณป้วนเปี้ยนเนาะ
เปิดเปลี่ยนลิ้น
พ่อบอกว่าผีมาเห็นผีได้พอ
เออฮะ
ผีเห็นผี
มึงคิดว่าเจะของคือผีของไปจักแม่ตอนมึง
บ่
โบแมนโบแมนผีธรรมดาผีใส่แว่นพ่อคุณอ่ะ
ถามมึง นี่ป่ะนี่
นายแห้งๆดูพอ
มานั่งถึงหมองบ่เนาะ
วันนั่งถึงบอกว่าได้
มึงอย่ามาเกะกับกูนะ โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย
เอาแล้วผีใส่แว่นกับหมอผีใส่แว่นตอนนี้
โอ้มันลึกกูปล่อยคลิปมึงเด้อไอ้กูปล่อยบอมึงยอมแพ้กูบอ
โอ้ยฮาเนี่ย
เอาอย่าง
มึงยอมแพ้กูบอกูปล่อยคลิปเด้อ
เออ
ครับ
อ่าอย่ามาเกะกับกูเลย
พี่น้องครับเบิ้งพี่ข่าวแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ เรื่องลึกลับหลังเวที
เออ เอาจังมือสิปล่อยให้เด้อ
มาดิมาดิมาดิ
ไป
มาดิมาดิ
คิดอย่าง
ทั่วลงไปทั่วลงหยุดมีอะไรอีฮา
เดี๋ยวไปเปิดเลยมั้ง
จะอะไรยังหาพอนะ
เจอบีจะไม่ไปไหมไม่ใช่แค่
เว้ยแบบนี้แหละ
ผียานแล้วผีหายแล้วสู
ที่สุดอ่ะ
ผีสุดแล้ว เอาแต่งหน้าไปแก็บเอ้ย
อ้าว ข้อยเห็นเจ้ามาข้อยก็อยากได้อั่นคลิปเจ้าเนาะ
เล่ไปหนาเวทีน้ำพ่อแน่
มึงก็สิโหว่ากูสิไปไหนเวที
จนรู้จักกัน
อีเบียม
โอ้
ขาวขาวๆจดพ่อเดียว
มึง
อย่าเป่าหยุดอย่าเป่า
กินยากันเด้อ
ไพ่ไพ่สื่อสุดให้มึง
ชุดนี้บ่
เอาลองพื้นมึงก็สีแหล่แท้
จำคือยายา
อ๋อ
สีโทษเดียวกันกับสุดเลยไหม
พี่เขาคือบ่มี
เดี๋ยวมันรองพื้นบ่ซั้นว่าซั้นเปยัง
เขาคุมโทษ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
จากกายซูมตีล่ะพ่อ
เอาเงินให้น้องนะ
เก็บหำไว้ดีๆได้งาม
เดี๋ยว ทำอยู่ใส่บ่ไม่ทำ
อยู่
อุ้ยเอาเงินตัว
ทำฉลก
ทำเชิญเอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
มา ไปแล้ว ที่นั่นไปแล้ว
เออ ไปแล้ว